ส่วนช่วงเวลากลางคืนนะครับ อันนี้เป็นฤกษ์ไหว้เทพเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยะนะฮะ ปีนี้เนี่ย ฤกษ์ไหว้ไฉ่ซิงเอี๊ยะ สองห้าหกแปด มาช่วงกลางคืนของวันอังคารที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองห้าหกแปด เวลา ห้าทุ่มหนึ่งนาทีถึงตีสองห้าสิบเก้านาที คืนวันอังคารเข้าเช้าวันพุธนะครับ ของไหว้ที่เราจะใช้ก็จะมีรูปภาพหรือรูปปั้นของเทพไฉ่ซิงเอี๊ยะ เชิงเทียนและเทียนแดงหนึ่งคู่ แจกันดอกไม้หนึ่งคู่ ข้าวสารหนึ่งถ้วย กระถางธูป ธูปสามหรือห้าดอก ถ้วยน้ำชาห้าถ้วย ขนมหวานห้าถ้วย ผลไม้มงคล สามหรือห้าอย่าง ขนมเข่งขนมเทียน เจไฉ่ และกระดาษเงินกระดาษทองเผาหลังทำพิธีนะครับ และสิ่งสำคัญที่ห้ามลืมในการไหว้นะครับ ก็คือเงินอั่งเปาหรือกระเป๋าสตางค์นะครับ เพื่อนำมา ร่วมบนโต๊ะหมู่บูชา สักการะเทพไฉ่ซิงเอี๊ยะด้วยนะครับ ขั้นตอนการไหว้นะครับ จัดโต๊ะสักการะบูชาโดยนำอาหารคาวอาหารหวานวางบนโต๊ะ หันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับ อันนี้เป็นคำแนะนำจากหมอช้างนะสำหรับปี สองห้าหกแปด เนี่ยหันไปทางทิศเหนือครับ หลังจากนั้นจุดธูปและตั้งนะโมสามจบท่องคาถาบูชาเทพเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยะ โอมชัมพาลาจาเลนไน เยโชฮา สามจบ ห้าจบ เก้าจบ หรือ สิบสองจบ ตามสะดวกนะครับ จากนั้นตั้งคำอธิษฐาน ข้าพเจ้ากล่าวชื่อนามสกุลและชื่อครอบครัวของตัวเองนะครับ ขอน้อมบูชาไฉ่ซิงเอี๊ยะผู้ประทานโชคลาภความมั่งคั่งความสำเร็จในชีวิต โปรดบันดาลให้ข้าพเจ้ามีโชคดีร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงและประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่พึงปรารถนา แล้วก็กล่าวสิ่งที่ ต้องการร้องขอไปต่อเทพเนี่ยพูดได้เลยนะครับ ว่าเราอยากให้เกิดอะไรกับชีวิตเราครอบครัวเรานะครับ อธิษฐานต่อได้เลย หลังจากนั้น ให้เผากระดาษเงินกระดาษทอง และนำรูปภาพหรือรูปปั้นไฉ่ซิงเอี๊ยะพร้อมกระถางธูปเข้าบ้านนะครับ เป็นการเชิญเทพเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยะเข้าบ้าน ส่วนของไหว้ ที่จัดโต๊ะไว้ให้นำมาแบ่งรับประทานกันในครอบครัวนะฮะ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ นี่คือทั้งหมดของวันตรุษจีน สองห้าหกแปด โดยเฉพาะวันไหว้นะครับ ที่ หลายคนเนี่ย จะต้องทำพิธีจัดโต๊ะ นะฮะร่วมแรงร่วมใจกันในครอบครัวเพื่อความเป็นสิริมงคล ความโชคดีเฮงๆรวยๆตลอดปีนะครับ
ที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับ ข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe